สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับเมนูต้มยำขาหมู อันดับแรกให้นำขาหมูมาล้างน้ำ จากนั้นเราก็จะหั่นหมูนะคะ เป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ค่ะ หลังจากที่หั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำหมูนี้นะคะ ไปลวกในน้ำร้อนก่อน1ครั้งนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราลวกน้ำร้อนไปแล้วรอบนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่เครื่องต้มยำกันนะคะ ก็เราก็จะเตรียมหั่นข่านะคะ ตะไคร้ นี่หั่นใส่กันไปเยอะๆแบบนี้เลย แล้วก็หอมแดงนะคะ เราก็จะบุบแบบนี้นะคะ เราก็ใส่เกลือป่นไปนิดนึง นะคะ แล้วก็ตามด้วยมะขามเปียก จากนั้นนะคะเราก็ จะช้อนฟองนะคะที่ลอยขึ้นมาค่ะออก ค่ะ เราจะต้มที่ไฟแรงนะคะ ประมาณ 15 นาทีนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราจะลดไฟให้เหลือเป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ต้มไปอีกประมาณ 20 นาทีนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเคี่ยวไปได้ 20 นาทีนะคะ เราก็จะมาเปิดดูนะคะ ว่าขาหมูที่เราต้มเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ดู เปื่อยยุ่ยน่าทานมากเลยค่ะ เราก็จะใส่ หอมใหญ่นะคะ หอมใหญ่เราก็จะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ มะเขือเทศนะคะ แล้วก็ใส่รากผักชีลงไปด้วย ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่หอมใหญ่ลงไปก่อนสัก 5 นาทีนะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยใส่มะเขือเทศตามลงไป เพราะว่ามะเขือเทศเนี่ยมันจะสุกง่ายกว่า แล้วเดี๋ยวถ้าใส่ไปพร้อมกันเนี่ยเดี๋ยวมันจะเละนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะคะ สักประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่แล้วก็เคี่ยวต่อไปอีกสักประมาณ 5 นาทีนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่รสดีรสหมูนะคะ ใส่ลงไปสักนิดนึงนะคะ เพิ่มรสชาตินะคะ หลังจากที่เคี่ยวมาแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ขาหมูของเราก็เปื่อยน่าทานมากๆเลย ค่ะจากนั้นเราก็จะมาคั่วพริกแห้งนะคะ โดยการใส่น้ำมันพืชลงไปนิดนึงนะคะ ก็คั่วคั่วคั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนพริกมันเป็นสีเกรียมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาตำ ค่ะไม่ต้องตำให้ละเอียดมากนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็ โยนใส่หม้อไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็คนนะคะ โหสีน่าทานสุดๆ ค่ะจากนั้นเราก็จะมาจัดใส่จานนะคะ แล้วเราจะโรยด้วยผักชีนะคะ แล้วก็ผักชีใบยาวนะคะ แล้วก็ตามด้วยมะนาวซีกนะคะ แบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้ดูน่าทานมากยิ่งขึ้น ค่ะ แล้วนี่ก็คือขาหมูต้มยำของเรานะคะ จากที่เพียรพยายามต้มมาเกือบชั่วโมงนะคะ ว้าว สีสันน่าทานมากเลย ค่ะสำหรับขาหมูที่เราทานไม่หมดนะคะ เราก็จะมาตักใส่กล่องแบบนี้นะคะ 1 กล่องนะคะ เราจะตักให้พอดีสำหรับการทาน 1 ครั้งนะคะ แล้วก็ ใบผักชีมะนาวนะคะ เราก็ใส่กล่องไว้แบบนี้นะคะ อันนี้สามารถเก็บไว้ได้หลายวันโดยที่ไม่เหี่ยว แล้วก็กลิ่นก็ยังคงหอมนะคะ เวลาจะทานนี่ก็เอาออกมาอุ่นในไมโครเวฟนะคะ ก็ทำให้ สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้อง ขอลากันไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย